เป็นยังไงกันบ้างคะ หลายๆ คนเนี่ยเก็บตัวอยู่บ้านนะคะ ในสถานการณ์โควิด -19 ตอนนี้นะคะ ซึ่งเมนูอาหารการกินเนี่ยต้องบอกเลยว่าบางคนก็ซ้ำซากนะ ไข่ต้มไข่เจียวไข่ตุ๋นไข่ดาวนะคะ หรือว่ามาม่าเย็นตาโฟมาม่าต้มยำมาม่าต้มข่าไก่สารพัดนะคะ วนไปเวียนมาอยู่แบบนี้นะคะ เบื่อใช่ไหมคะโอเปิ้ลนะคะมีความเป็นห่วงมากเลยแล้วโอเปิ้ลก็เคยมีวิชาในการเอาตัวรอดในสถานการณ์คล้ายๆ แบบนี้นะคะ มีอาหารประเภทหนึ่งค่ะ สมัยที่โอเปิ้ลไปอยู่ที่ชองโซริเซ่ประเทศฝรั่งเศสนะคะโอเปิ้ลก็เอาเมนูนี้ค่ะ เป็นเมนูที่เก็บไว้ทานได้นาน แล้วก็มีประโยชน์ด้วยนะคะ มันจะเป็นอาหารประเภทเดียวกับฟัวกรานะคะ ของฝรั่งเศสเนี่ยแหละค่ะ มันก็จะกราเหมือนกันแบบนี้นะคะ เสียงมันจะออกคล้ายๆกันนะคะ เป็นอาหารตระกูลเดียวกันค่ะ หลายๆ คนนึกไม่ถึงนะคะว่าเมนูนี้เนี่ยมันมาจากวัฒนธรรมของฝรั่งเศสนั่นเองนะคะโอเปิ้ลอยากจะมาแนะนำเมนูนี้ค่ะ นั่นก็คือปลากราปรองส์ นึกไม่ออกใช่ไหมคะ นี่ไงคะ ปลากราปรองส์ ออกเสียงแบบนี้นะคะ ปลากราปรองส์ ต้องปรองส์นะคะ ถึงจะเป็นภาษาฝรั่งเศสค่ะ ที่บ้านมีติดกันหรือยังคะ ไม่ได้มาขายนะคะ ถ้าอยากได้ต้องไปซื้อเองนะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้